เฮ้ย เสียงแกหมดสู้มา ไอ้ทองสู้ไม่ได้ เสียงอาจารย์ มันลาวออกเสียงดี เฮ้ย ว่าหลังม่านบัดนี้คนเล่นไปเลยก็ว่าโนราหญิง เสียงดี เสียงหญิงนั่นแหละ น่าฟังนั่นน่ะ
อ๋อ นั่งปรึกษาปราศรัยได้อยู่ในห้อง บ่าวเอ้ย
โนราก็ทำเสียงนั้นเลยนะ
ปรึกษาปราศรัยก็อยู่ในห้อง ก่อนจะออกไปกลอนต้องนำกลอนร้อง กว่าพี่น้องผู้กว้างที่นั่งคอย
ริมตู้ตีนนะลูก ยัง 5 บาทเลยล่ะ
แมดกว่า เบอร์ตามแต่บ้านเราก็ย่อว่าเติ้นรำดี
กันกูมาจากบ้านอยู่แล้ว
ครับ เห็นกูเบลออยู่ปานนั้นโย ไอ้ทองถ้าเรียนตอนไหนลูกอยู่บนปลายก็ไม่คว้าว ก็คว้าวตอนที่ไม่ลูกแล้วนั่นแหละ ไอ้ไรเล่นกิ้งพุกละเอียดแม่ม เห็นกูเบลออยู่ปานนั้น
เจ้าจงไปเถอะโชค เฮ้ย เพื่อจะติด จะไม่ได้นักปลอกเดียวหรอก เจ้าจงไปโชคดีลูกนะ ค่ะ
เออ
ถ้าว่าเจ้าหนาอยากเล่น ถ้ารำโนราไม่ได้กูรำเอง
ร้อยนะ
ฮ่า โบไหม
ยังรำได้
จับเปียลูก ถ้าโบราณ แต่ถ้าไม่ กูรำไม่ถูก
สวย
โตแกเปลือยจึงบัดที่บง เรื่องโนรานี่เดี๋ยวถ้าไม่แกเปลือย เพื่อนไม่รับหนู
อ๋อ แต่เหมือนโนราพันธุ์ที่เติ้นรำ
ประเภทแทงเข้คลองหงส์
อ๋อ เติ้นคลองหงส์แทงเข้
ชัดเจนลูก ชัดเจน ว่าหลับเออ ว่าน้องเออ หลับงอก เอามือหยิบจอก โดหยิบจอกสุรา
ชัดเจนลูก ร้อยถึง
ว้าว แทงเข้นี่บายบายกูแทงอยู่
เหตุใดเข้ไหนแทง
ก็ทำไว้บ้า เข้ที่โนรารำแทงเข้ก็ทำกับต้นกล้วย
โอ้ นั่นลูกเอ้ย ถ้าไปรำไหน ถ้าว่าไม่ต้นกล้วยแทง ไม่ต้นกล้วยทำเข้
ใครแทงคน เลือกเอาสักคนที่ไกลๆ เข้
ไม่เกียนเวลา กูจะอะไรรู้ไหม บางวัดกูว่าถ้าแต่กูปีนมันแต่เหมือนอยู่
แล้วเจ้าจงโชคดีสู้คนตาลูกค่ะ
เออ
<coughs> อาจารย์นี่เสกคาถาเป่าให้ลงบนหม่อมลูกนะ ค่ะ
เออ
และโตคาถาอาจารย์เป่าให้เนื้อช่วงข้าวกะแข็งเหมือนเหล็ก
อาจารย์อย่าเป่าตัวผมครับ
ใช่ลูก ขี้ไม่ออกครับ อย่าแตดแหม ล้อเลียนเหนื่อยปลิด นั่งลงลูก อาจารย์นี่เสกคาถาค่ะ
เออ
สอบสักทีลูกนะ ค่ะ
เออ
โอมน้ำเลี้ยงไม้จะขึ้นตึงตึดปรึบพรือ
คาถาอะไรล่ะอาจารย์
คาถาเขมรกูเรียก โอมเนียงไรตึงตึงตึงปลื้อน้ำลูกเลี้ยงดองกินแล้วขี้พรู อุบาทว์แล้วไอ้เปรตนั่นกันแล้ว
ซาว่าปานนั้น กูจอกได้เป่าม่อม คาถาเขมร
เขมรลูก
อาจารย์ขอโทษ ผมขอคาถาจีนดิ
ยินดีจะได้ตามคำขอ
มันสอนซ้ำชา
โอมซีอิ๊ว
อ๋อ ซีอิ๊วจีน
จีน จีน ลูกจีน โอมซีอิ๊วเต้ากัวเต้ายูเกียมชายตั้งชายก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่ 20 อ่ะ ไปได้แล้วกูตีโบโลนคาถาตายโหงทุกคน
ลาก่อนพ่อนะ
โชคดีลูก
ค่ะ
อาจารย์ ผมก็ขอร้องอาจารย์ช่วยเสกคาถาแขกเป่าลูกบนหม่อมผมที
คาถาแขก
ครับ
นายทองจะเอากงทุนวัดกะเด้
สะเด้ครับ
ถ้ากะเด้นายทองไม่ต้องให้กูเสก นายทองไปเสกเอาเอง อาจารย์นี่แนะไปให้
อาจารย์นี่แนะให้
เออ นายทองพาไปเสกวันละสามเวลาหลังอาหาร แล้วดื่มน้ำมากๆ ถ้าเด็กหรือว่าผู้ชราต้องปรึกษาแพทย์
ถ้ายาเลยมันยาพาราเนี่ย มึงจะดีเลย
นายหมอหยุด นั่งเฉยๆ <coughs> นายทองมาอยู่กับแขกนานๆ นายทองพอจะชัดเจนภาษาแขกไหม
โลโล
นายทองรู้ไหมคำว่าปะนี่คืออะไร
ปะนี่กางเกงแขกครับ
อย่าแตะ ปานปอยไปเลยเนอะ มาปาจาบัง มาปาวาสู เข้าใจไหม
ครับ
นายทองท่องเป็นประจำนะว่าปะกูกะเบาะ มากูกะเบ ปะกะบี กะกะบู
โอ้ย อย่าเร็วแรง มันจำไม่ได้ ปะกูกะเบาะ มากูกะเบ ปะกูกะบี กะกะบู ปะกูกะเบาะ มากูกะเบ ปะกูกะบี กะกะบู
ก็เท่านั้น ซ้ำมั่งเลยลูก ปลายๆ
กะกะบู กะกะบู กะกะบู
ก็เท่านั้น และหน้าเจ้าจะหล่อว่าเอกชัยขึ้นกลักๆ จะหล่อวันหล่อคืนลูก
ขอบคุณมากครับ
เออ ไปท่องลูก
อาจารย์ หมอมึงไปบ้านกู ไปในบ้านกู วันเสาร์วันอังคารไปเนาะ นะ กูยังไรได้ไรน้องเออ กับหมอนาน้องกับมึง กูปันน้อง กูปัน กูปันนะ นี่คาถาอาจารย์ให้มาเลย กูให้มึงกันนะ กูมันจะกินเนียนหมอ กับกู วันเสาร์วันอังคารไปน้องนา พาหมากไปสักเล่มเทียนสักคำ
กูไม่ได้ยินแต่หมากคำเทียนเล่ม มันเคยได้ยินนี่หมากเล่มเทียนคำ
เออ พี่น้องนะ กูยกคาถาที่อาจารย์แนะให้มึง แนะให้กูให้มึงกัน เป็นคาถาแขก แต่ว่ากูก็กูคนแขก แต่ว่าที่อาจารย์แหลงเดี๋ยวกูไม่รู้ความนั่น เดี๋ยว เออ กูว่าไม่ใช่แขกไม่ไทยเลยอยู่ เดี๋ยว เออ ถ้าเป็นภาษาแขกไม่ใช่กูเขาแหลงนี่ทีละ เขาแหลงแต่ว่าน้องกินมันเนาะ มันไม่รู้ว่ามาแต่ไหน แต่มาแกนั่นสิก็มากินข้าวเลยแบบนั้นเนี่ย มาแกกูเปียวแต่ดอก มาแกแต่ดอกสะดาเนี่ย เสียวๆ กูนั่น หันเป็นภาษาแขก ที่อาจารย์แน่มึงไทยตัว ไทย มึงท่องแต่กูแปลให้ฟัง ไอ้ไร ปากูกะบอ ปากูกะบอ แปลว่าพ่อกูกะบ้า มันจริงเลยเหมือนกันนั่น ท่องต่อไป ปากูกะบอ พ่อกูกะบ้า มากูกะแบ แม่กูกะบ้า แล้วไม่ตั้งคู่ท่องไปแต่ไม่เหลือสักคนหนึ่งวันนั้น ปากูกะบอ พ่อกูกะบ้า มากูกะแบ แม่กูกะบ้า พากูกะบี ผีกูกะบ้า เห็นดูผีหลวงเปรต มันเลยปล่อยบ้ากันมาเรื่องไร อันตั้งเรื่องมันเหลือแต่กูแล้ว หลังที่มัดนั่น ไม่ถึงกู กูเลยรู้ ปากูกะบอ พ่อกูกะบ้า มากูกะแบ แม่กูกะบ้า พากูกะบี ผีกูกะบ้า กากะบู กากะบู เย็ดแม่มกากะบู บอกกูกะบ้ามาแล้ว นั่นแหละที่ให้ทำหลายที อาจารย์ ยกขึ้นไปอำเภอ ไปไสอำเภอป่านนี้ โอ้ โอนคาถาหลบเลย คาถาอะไรมันอนุญาตปืนเดียวล่ะ ยกขึ้น เย็ดแม่ม คาถาหัวดอ คาถาแขกคือแบบนั้น ปากูกะบอ บ่พ่อกูกะบ้า มากะแบ บ่แม่กะบ้า พากะบี ผีกะบ้า กากะบู เย็ดแม่ม บ่กูกะบ้า เปิดตู้ เปิดตู้ นี่มันไปเร็วว่าสิง ยกพระไม่แลย่าม พระเราแหลงลึงได้แต่เราแลย่ามมั่งเลยก็ย่ามหยุดหยุดอยู่แต่เปรต ถึงทำมาย่ามอาจารย์แต่หยุดนั่น มันไม่ใช่ปลาป๋องนั่น กูบอกมึงเอง นั่นสมาเจ็ดอายุนั่น มานุกไหมนั่น
ยัง ยัง
กูเล่นได้เลย
โอ้นามาตาคาน้องจะพา ตัวน้องนี้เดินทางอย่างปรารถนา ตั้งหน้าปาปีมีรอจะไปเกิดตรงไปสู่ปาราเทวานคร เทวานคร หลายวันนายพูนจากไปแล้วก็ไม่กลับ ทำให้พระนางเจ้ามีความกังวลว่าทำไมนายพูนยังไม่นำทหาร และพระนางจะมีอะไรสนทนากับพระองค์ต่อไป ขอพี่น้องติดตามเรามาครับ ตั้งหลายวันแล้วแหละค่ะ หลายวันแล้วล่ะค่ะ นายพูนหามาไม่ กลัวยักษ์ร้ายจะมาแคว้นหนูแดนมาหา นักรบเรายังไม่มี ถ้ายักษ์มันมา น้องกลัวว่าจะไม่รอด หม่อมนาหรือปลอดภัย อ้อนางบนบานศาลกล่าว โอ้ ถ้านายพูนไม่มาหม่อมมา นี่เราหันหน้ามองไหน ถ้าได้นายพูนมานะคะ
เฮ้ย ทุกอย่างเท่าแต่บนแรงพอที่
ไม่บนพรือแต่มันกลัวละ
แต่เราก็กลัว แต่เราไม่บนนี่ สันดานคนหญิงอะไรไงมานี่กูเกลียดแรง
แต่ถ้ายักษ์มันมาถึงนะเราไม่มีที่จะทำพรือละ
บนน้ำแค่มาเดียวกันนั้น คนเราต้องใจเย็น การใจร้อนมันจะร้อนใจ จำได้ไหม คนเราใจเย็นไว้
คันเย็นแรงก็ไม่ไหวเหมือนกันเจ้าเมืองเหรอ
<coughs> เราทำเรื่องเหมือนกันเนี่ย เราเกียร์เนี่ย เกียร์เนี่ย เกียร์เนี่ย ไม่เบี้ยเสียค่าแชร์กับรบผัวนี่ สันดานคนหญิงอะ ผัวทำงานเบิกเบี้ยมา 20,000 ต้องให้เมีย 19,900
ให้ในตอนได้ดังใจสู้ เบี้ยไม่อ่านเดี๋ยวเอามากันในหน้าไปนี่
ให้น้องแต่บนนี่น้องกลัวค่ะ
แล้วกลัวสู้เราไหมที่เราตื้อนี่ ไอ้ไรตัว นี่ตัวเบ็ดก็กี่อย่าง นี่ปลาแซงกันกับ ถึงไอ้ปลาแซงกันนี่ไม่ใช่เหมือนปลาแซงกันที่อยู่บนปลวกกลางนา ปลาแซงกันนาอย่าทิศ
แค่เมืองคนเดียวนี่สู้ก็ได้
กูโต้เพื่อนกูมาคลักๆลงเลยที่ มึงว่ากูไม่เพื่อนเหรอ ที่มาควันกันคลักๆ
ถึงเรารบเรือราน้องไม่กลัวแล้วค่ะน้องกลัวอยากมาถึงจับตัวน้องไปถึงทำเมียอะไรถึงทำเรือ
ได้แรงรุยแรง
เปรตแรงเปรต
เบลือ บนนี้ตายห้อง
เราไม่รอพวกเปรตปนี้แล้ว เราถูกเขานุก เบลอเบลอ นายพูดกับเปรตจะเหมือนกับเบลอ
ดูไอ้พูดมาแล้วกูบอกให้
พี่เฮ้ยนายพูดมาพอดีเลยพี่เอ้ย นายพูดกันเหมือนช้างพระนะพี่เลยบอกบนถึงแล้ว
ช้างพระกันเลยนั่น แจงมันเดียวนี่ ครับถวายบังคมเบี้ย รับมาเลยนายพูนพระเจ้าค่ะ เบี้ยเดี๋ยวไปใช้หมดแล้วอ่ะ ปีง่ายบาท ทีหลังเอาแต่ไหน ไม่เอาเลย ถือของมันจริงเป็นอันนายมั่งดิ <coughs> พอได้ใจ ได้ทำมาหากิน นักรบได้มาอ๋อเราไม่ใช่เลวเลยเราทำงานเราทำเอาจริง ได้มา กี่คนแปดครับ จากสำนักไหน ตาฤาษีต่ออาตระกูลธัญญาให้มาสี่ สี่ ใครต่อใคร หนึ่งยายแก่พิมพา นายหนูนุ้ย นายเท่ง นายโถ ร้องเพลงเป็นไหมอ่ะ ไม่ได้เกี่ยวร้องเพลงก็มารบ ตัวไหนตัวหัวหน้านักรบ ยายพิมพ์ครับ แล้วยายพิมพ์แล้วมันไม่ใช่คนแก่นะ คนแก่ครับ นายพูนบอกเขาไหมว่าพามารบยักษ์ ไม่ใช่พามาลิดหมาก ผมแหลงแล้วกับฤาษีว่าเบอร์จ้าแก่ แกว่าโอ้ ตึงแก่แกจึงว่า แล้วว่าตัวถังมันเก่า แต่ว่าเครื่องมัน 16 วาล์ว
แก่เป็นไหนไหนที่นายพูนว่าแก่ละ
แก่ครันแล้วครับ แก่หนังคลิงไม่รู้เอาแล้ว
แก่ครันแล้วจะเหมือนกับหนังคลิงไม่รู้เอามัน เพราะหนังคลิงมันเอาเพลนั้น
และถึงจากสำนักหนึ่ง เป็นสำนักตาฤาษีทองตุ๊ด เขาให้ใคร นางสาวสุคนธา หญิง ผม อายุเท่าไหร่ 19 19 ปี ผม อยู่ไม่รู้ ก้ามันก้าว ข้าว ผม หน้าผาก หน้าผากเลย นายพูนบอกว่าพาไปกินข้าวที่สี่แยกโพธิ์ทอง ร้านนั้นนะมีลูกแกงปลาหมอใส่ส้มนะ ตามไปนะคือว่าตามใจเท่าใดเท่ากัน เราเสียไหม ถึงนาสำหรับไปเลยก็
ไอ้ไร
เฮ้ย กันอ๋อ
พ่อก็เล่นแต่ได้กำกันไปที่เดียวจะเจ้าเมืองบอกพรือนายพูน
บอกที่ มึงบอกกูตัด 1 เดือน 2 เดือน
นายพูนไม่บอกจะตัด 1 เดือน 7 เดือน
หมดปีหนึ่งกันนั่น เบี้ยเลี้ยงก็ไม่แล้วก็ตัดตีลุยวันนี้ได้เรื่อง ว่าเลยไม่ให้เบี้ยเพื่อนดอก ใกล้ไม่ได้มังงก ทีหลังแหลงตรงๆ กันดีว่า อีปริ้นหรือไม่ปริ้นก็ว่ากัน นายพูนไปบอกนักรบมาพบเรา ผม เอาแต่หัวหน้านักรบมันนะ ลูกน้องไม่ต้องเอามา
มาพรือไม่มีลูกน้องเลยมาพรือ
มันต้องทำลูกน้องกันครับ ไม่จำก้องหายๆ ไปเอามาเลย ผม หัวหน้ามันนะ ผม นักรบทั้งสองสำนักตอนนี้ หม่อมพ่อหม่อมแม่อนุญาตเข้าเฝ้า แต่ไปแต่หัวหน้ามันนะ มือบงผู้จริงไม่ปลอดภัย ลูกกูไม่เอา โม่ลูกน้อง นี่เหล้าแคร่ไทยแดกกันซื้อเอาเองนะ อย่าสูบก็สูบ ปาสูบไปแบบนั้นแหละ จะใจตึง
ตอนนี้หม่อมพ่อแม่อนุญาตเข้าเฝ้าแล้วนี่
ไอ้ตอนนี้ก็อ๋อรอ
หวัดดีพ่อ หวัดดีแม่ ลูกชื่อสุคนธา เดินทางมาจากสำนักท่านฤๅษีทองพุด จะประมาทราคาอย่างนี้พ่อ พ่อรอแม่เอ้ย ตัวปานนี้ไม่ตากับนั่งต้มใส่ห้องปานนี้
โอ้ ถึงไรมาไรยามยาบ เขานักรบมาราชา
ไม่ชอบ
ไม่ได้นะ อยากรู้มันเนี่ย นุ้ยรบยักษ์แล้วพ่อจะให้รางวัลเต็มที่ลูก
รางวัลอะไรอะพ่อ
ให้ลูกแต่งงานลูก
แต่งงานกับใครอะคะ
ได้แต่งเลย เราไม่ยกไหม นี่นุ้ยเคยเห็นไหมลูกนี่
เคยเห็นที่ไหนอะคะ
นุ้ยรู้จักพ่อไหม
ไม่เคยรู้จักค่ะ
วันนั้นกูเข้าไปขอแผ่นซีดี ที่มึงว่ามึงไม่รู้จักไม่รู้เคยเห็น ที่มึงบอกว่าเถ้าแก่ไปกรุงเทพฯ เป็นมึงไหม
เลยก็ไปดีๆ หมายเด็กเลยทั้งชุดทั่วเถ้าแก่ไปกรุงเทพฯ พอแลๆ รูปใต้หน้าไกลๆ เราระหว่าง โอ้ หลบ พอกูหลบมาถึงเสาธงเลย หลบอื่นไป
พ่อให้แต่งงานกับใครเหรอพ่อ
แต่งกับทรงสุริยาลูก
ทรงสุริยาแกหล่อไหมคะ
หล่อไม่หล่อก็แลพ่อมัน แลพ่อมัน
ให้ตายเออ ให้แลพ่อมันแม่เอ้ย พ่อมันยืนหน้าอ้อยวักฮักอยู่
ว่าน่าจะจัดกันสักยก วันนี้ รู้เฉยๆ เพื่อต่อหน้าคน ให้เกียรติกันมั่งดิ คนเราการให้เกียรติคือการให้กำลังใจ การให้อภัยคือการให้ชีวิต นี่รู้ไม่ให้ได้สิ่งเดียว ว่าดอ
กราบถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกชื่อพิมพา เดินทางมาจากสำนักท่านฤๅษีโกณฑัญญะ ชำระมาสาค่ะยักษ์ค่ะ โดยที่ไม่ปรารถนาอะไร รางวัลอะไรทั้งหมด ค่อยให้ค่อยจ่ายปรือเปล่าๆ เลยเจ้าเออ เขามาใจดำไหมลูกเออ ทำให้ก็แล้วก็ให้ไรมั่ง แล้วก็ไม่ปลิ้นไหม
เขาไม่ปลิ้นไหมลูก ไม่ใช่ว่าปากแหลงใจอย่างหนึ่งใจอย่างหนึ่ง ไม่ทำ เราแหลงใจ นี่อายุเท่าไหร่
19 ค่ะ
ตอนนี้ 19
ค่ะ ใช่ยะ
ถ้าแค่นี้ 19 แสดงว่ากูยังอ่อนนัก
ชื่ออะไรนะลูก ชื่ออะไรนะ พิมพาค่ะ อ๋อ ลูกชาย ลูกยายนี่ชื่อพิมพา
อย่าลูกยาย แต่เย็นแม่ลูกทวด ลูกทวดเลย
ฉันว่าไม่ใช่แก่ธรรมดาแล้วจะเหมือน
แก่กระซีดพวกนั้น ไปนั่งตามบายๆ นะเจ้า เออ ป้า หมากพลูไรก็ค่อยให้เด็กยกมาให้นะ
ค่ะ
เออ นี่ บวบหมาก
เพื่อนมากันกี่คนนะลูกพิมพ์นั้น เพื่อนมีอีกสามคนค่ะ เขาสูบยาสูบไรมั่งเหรอ ก็มีบ้างค่ะ ใช้เด็กซื้อสูบยาไปให้มั่งไงนะ เออ ไปตา
ให้มันทำไมไร ให้เบี้ย
ขี้เนียนทิ้นสูบยา
สูบยาตาย
วันนี้แกนี่มารบยักษ์กันนี่แม่เอ้ย แกดูมึงออรอ แกดูมึงยาพวกมันนั่นเนอะ ไม่ต้องมารบอีกแก เออ รบไปนะจ๊ะ รบก็ไม่หนายักษ์ กูไม่ชอบคนแก่ออรอ กูไม่ชอบ เกลียด แก่ปานนี้เด็กขี้เนียพวกออรอ ไม่ไปวางกัน ไปห้องวางกัน
ไร
แกเมืองพลอย
แล้วไหนจะไร
ไม่ได้ก็ใส่เปล่าๆ วะ แกพิมพ์นู้นแรงไรทีแต่น้ำเปล่าๆ เออ พลอย เสียแต่ได้ยอมเสียกูแควกอีเท่านี้ที่พอ
เอ้ใช่ทวน สิ่งไรมาไรให้ฟังกันมั่ง ให้ฟังกันมั่ง เราแก่ก็แก่ อีให้มาสู้กับเรา แรงก็ยังไกลยัง
ใช่พ่อ
ไม่ลูก รอบอยู่มันนั่นแหละ แล้วแต่ว่าเนี่ยไม่ใช่เลิกกันลูก แต่ทำรีดทันที พอไปบ้านว่านอนห้าตู้ยิ่งกว่าเราแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากลูก
คืนนี้พ่อให้ลูกนอนไหนอะพ่อ เขาไม่ให้นอนหลาไม่ใช่เหรอ
อ๋อ สูไปนอนไปนะ ไปพักไปผ่อน พรุ่งนี้เราจัดการเอง
ไม่ไป
พ่อได้จัดที่นอนเย็นเฉียบลูก ติดแอร์เย็นเฉียบ
แต่ลูกอยากพักผ่อนเพื่อได้เรี่ยวแรงรบยักษ์ค่ะ ที่นอนไปทางไหนอะพ่อ
ลูกสาวตรงปรูดไปนะลูกนะ ไปถึงพบซ้ายมือ
ให้อันบังกะโลที่หลาปรางใหญ่เหรอ ไม่รู้นอนพืชหลาปรางนั้นพอที่เหรอ
ใช่
รู้ไหมตายโหง ค่ะ ลูกไปไม่ถูกค่ะ ไปส่งมันเถอะ ไปตะ ไปตะ ไปส่งมันนะ ของชอบด้วย
ไปส่งจริงในตู้เป็นมดปลาอะไรกันนั่น
แต่ไม่ไปส่งแล้วไปปรือถูกไปใหญ่บ้านมันเทีย
ลูกสาวไปลูก พอไปส่งที่นอนนั่นเลย ขึ้นพุทธลูก
ค่ะ ไปพ่อ
มาจ้ะเนย
ค่ะ ให้ลูกนอนตรงไหนอะพ่อ
นี่ นอนตรงนี้นะเนย นี่ลูกแตงเอา แกงเอาก็ตักกรอบ
แต่เมื่อเย็นพ่อห้องนี้
เย็นก็ปิดหน้าต่างเลยแต่ดื้อ
ปิดไม่ถึงพ่อ เฮ้ ปิดให้แต่สามารถที่ รำคาญ กูไม่ได้เบิร์ฝ่ายตายโหงตั้งโกถึงไม่ชอบ
ซึ่งแม่มึงเจ้าเลย
ใช่กันแล้วพ่อ
มาใจแรงไหม ที่มันปิดตู้ที่ดูแต่น้องโยกวน เจ็บนุกกัน
พิมพ์พาไปพาเพื่อนลูกพิมพ์มาทั้งหมดไป แม่ต้องการจะรู้จักเพื่อนลูกพิมพ์ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดเลยลูกเอ้ย ชื่อพรือลูกเพื่อนลูกพิมพ์ พี่หนูนุ้ย พี่เท่ง พี่โถจ้ะ ไปพาบอแม่ช่างค่ะ ลูกกราบถวายบังคมลาเสด็จแม่เลยค่ะ
คราวนี้ลูกนะเหมือนพ่อนี่คนรู้จักหลอด พ่อดังกัน
พ่อ พ่อ
รู้จักหลอดลูกตั้งแต่วังเลน มาถึงเขาโพไปใส่ดูแผ่นพ่อรู้แห้งถึงสวนโนด พ่อกว้างลูก แต่ว่านี้ทำแต่วันพ่อไม่ไกลไป
ใช่แต่ไม่ไกลไปเยอะพ่อ
พอดีติดกาเหล้าอะไรกว่าลูก คือคนเราคบคนบ้านกันเต็มติดดีนี่เข้าใจไหม ก็จะเอาเราแหลงดีแหละ เหยียดแตดแม่มพอได้แล้ว เราไม่ดีก็พอแล้วแหละ เราไม่แหวแล้วหรือนั้น นอนนะน้อย
ยังไม่เสร็จเรื่องนะ กูมายืน ยืน ยืน
แรง
ไปทำไรตั้งนานน่ะ
ม้วนยาไปจากเลย
ชาวเมืองตายายไอ้สูบไปจากอะ
หรือไงรูปไหน ไหนกูอะ
จะบอกไปพาเพื่อนนี่มา
แกพิมพ์นั้นไปพาเพื่อนมาแล้ว
ค่ะ
เฮ้ สูแล นายหัวมันก่อนเลย ลูกน้องมันสักรูปถึงไหน นายหัวมันแก่แข็งๆ มันลูกน้องมันถึงไหน การระบุแลนายหัวมัน มึงเห็นไหม ลูกโคหนังสุรินทร์น้อยมองทุกคนเหมือนกับนายหนัง นายหนังนั่นก็โลกมอนลูกโคเดี๋ยวทอดจะโดนเลย คราวนี้นายหัวมันเป็นนี่ลูกโคโรเบลอถึงไหน อย่าเอามาเลย
ใช่อะ
อีหนังกันไหนอะ
เตะตั้งควาง
อย่าลืมว่าเด็กวัด
ใช่เด็กวัดอะ
ถ้ามันไม่ถอดเกือกมันถุยน้ำลายคายน้ำมูก คนเรากับสถานที่ก็ต้องให้เกียรติ นี่ไอ้ปันไม่รู้จักวัดเลย ใส่เกือกเดินเฉย อย่าแตดแหมม
ถ้ามันมาไม่ถอดเกือกตอนแรกแต่นี่เมืองซัว เมื่อใช้ตัวเองมาแต่งเลือดสมบัติเมียหรอก มาเสื้อตัวกางเกงตัวตับโป
เรียกมาตั้งเพสักขนาดเหยียดแหมม คนอยู่บ้านเมียแล้วเอิดไม่ขึ้นสักรายหนึ่งไว้แล้ว